อันนี้เป็นสภาพถนนฟอร์จูนสี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นที่เช่าของซีริมาศฝั่งทางนู้น ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีหมดเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นหางแถวรถเปล่า ฟอร์จูนสี่เขาตั้งกฎระเบียบใหม่ทุกคนเอ๋ย ก็เลยล่าช้าทุกอย่างเลยค่ะ แม้กระทั่งจ่ายเงินรับตู้เซอร์ตู้
ลีลาโคตร
อันนี้ก็ ช่วงหน้าฝนเนาะก็เละตุ้มเป๊ะ มากๆเลย อันนี้ระหว่างซ้ายขวา ซ้ายก็เป็นของซิริมาขวาก็ใช่ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ตรงกลางนี่เป็นถนนเข้าออกฟอร์จูนสี่ทุกคนเอ๋ย ช่วงหน้าฝนก็จะเละตุ้มเป๊ะแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆเอ๋ย ไส้กองอยู่ข้างล่างหมดแล้วค่ะ เส้นนี้ ก็ ไม่ซ่อมแซมสักทีเพื่อนๆเอ๋ยดูสินะเป็นหลุมเป็นบ่อเพียบเลยค่ะ รถใหญ่ก็เข้าออกเข้าออกตลอดเวลา ลูกลัง มันน่าจะเทปูนหมดเลยเนาะ อืม ขับเร็วไม่ได้นะเพื่อนๆเอ้ย เหมือนเรานั่งรถอีต๊อกอีแตนบ้านนอกเรายังไงอย่างนั้นแหละค่ะเพื่อนๆเป็นหลุมเป็นบ่อทุกช็อตทุกโมง <laughs> คนทำนาทำไร่เพื่อน แต่ไม่ใช่แต่เรามารับตู้แหมไม่ได้มาทำนา วันนี้เราก็มารับตู้ที่ฟอร์จูนสี่รับตู้เปล่าทุกคนไปบรรจุ อะไรนะ คาราบาว ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆเพื่อนๆเดี๋ยวคงตกแน่ๆมันหน้าฝนอยู่แล้ว มันเหยียบเร็วไม่ได้นะเพื่อนเอ้ย ค่อยไปเพื่อนๆ ดูรถที่เขามารับตู้ หรือได้ตู้แล้วจะออกจากร้านตู้ดูดิคะเพื่อนๆย่อง <laughs> ค่อยๆวิ่งนะคะ เดี๋ยวอะไรรถ ชิ้นไหนจะหลุดก็ไม่รู้เพื่อนๆเอ๋ย ค่อยๆไต่อย่างเต่านี่ <laughs> เออนั่น อืม
สองรอบมันล้อหลุดนำหน้าเลยนะ
<laughs> รถเราก็ยิ่งเป็นแม่แก่อยู่ ถ้าวิ่งเร็วไม่เหลืออะไรรถ ร่วง
ล้อหลุดหน้า
หลายชิ้นแน่ <laughs> นี่ขนาดรถใหม่เขายังย่องมาเพื่อนเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ย ดูมอไซค์แล้วนะ ต้องค่อยๆไต่เหมือนกัน โอ้ย
ใส่ใส่ลูกกองนะ
ไส้กองอยู่ข้างล่างตูด <laughs> หลุมอุกกาบาตมีทุกมองมอง อืม ก่อนจะออกยามก็ต้องมาเช็ครถเช็คลาอะไรไม่รู้จดรายละเอียด อืมปล่อยกี่โมงนะฟอร์จูนสี่ แปดโมง
เปล่า เก้าโมงแล้ว
เจ็ดโมง เจ็ดโมงเหรอ
ก่อนเจ็ดโมงครึ่ง
อ่าปล่อยเจ็ดโมงครึ่ง อืม เราเพิ่งออกจากร้านตู้เก้าโมงทุกคน
หนักคิวเรื่องแรกนะเนี่ย
เราคิวแรกนะเพื่อนมานอนรอคิวแต่เมื่อคืน โอ้โห ดูคันอื่นเขามาทีหลังเขา ได้ตู้ก่อนมีเยอะแยะเลยวันนี้ รัดหน้าไปเชย อ่ะเราได้ตู้แรกแล้วก็ไม่ผ่านนะ ได้ตู้เน่าทุกคน ต้องไปเปลี่ยนตู้ใหม่มาเนี่ย ตู้ใบที่สองโอเคใช้ได้ โอ้ย บรรยากาศมันอยู่บ่อเต็นเพื่อนๆเลย ยังไงยังงั้นเลยเนี่ย เสียดายสีไอ้ ดินมันเป็นสีออกขาวๆหม่นๆเนาะ แถวบ่อเต็นมันสีแดงอัดลาด ยังไงยังงั้นเลยเนี่ย ถ้าล้อรถนี่สงสัยเขาบอกมึงไปวิ่งบ่อเต็นมาหรือไงแน่ๆเลย ที่ไหนได้ฟอร์จูนสี่ล้วนๆ ถ้าล้อรถคนไหนสีเป็นสีมีแต่ดินโคลนเนี่ยไม่ต้องไปไหนหรอกทุกคนทายถูกแน่ๆฟอร์จูนสี่ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆโอ้ยนั่นแหละ วันนี้ก็ เอาถนนหนทาง นี่แหละ วิ่งเข้าวิ่งออกในฟอร์จูนสี่มาให้มาฝากเพื่อนๆได้รับชมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นางด้วยนะเพื่อนๆโอ้ย สู้ๆจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ